วันนี้ผมมีเมนูแปลกๆ มาให้น้องเต่าที่บ้านลองทานกันด้วย พอดีมีคนนำตั๊กแตนสดๆจากฟาร์มมาฝาก
คงตายแล้วแหละ
ใส่ผงนัวมากเลย
แก้วไข่ต้ม
ขนาดผมกินยังหยุดไม่ได้เลย ก็เลยขอแบ่งจากที่บ้านมาให้น้องเต่ากินบ้าง อันนี้คือแบบยังไม่ผ่านการทอดและปรุงรสนะ อันนี้คือน้องตุยแล้วนะ ผมไม่ได้เอาแบบเป็นๆมาให้ I love TikTok. TikTok is the best application in the world. I am not happy without TikTok. TikTok is so good. โอเค แค่นี้น่าจะพอแล้วปะเรามาเริ่มพิธีกรรมเปิดพิสดารกันดีกว่า ต้องบอกเลยว่าตั๊กแตนเนี่ยจัดเป็น alien species ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกเลย และเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเกษตรกรทั่วโลกเพราะว่าน้องอะกัดกินพืชเขาหมดเลย แต่เมื่อ alien species พวกนี้มาอยู่ที่ไทยนั้นก็ไม่ใช่อุปสรรคแต่อย่างใดเพราะคนไทยฉีดซอสแม็กกี้กินฉ่ำมาก นอกจากคนไทยแล้วเต่าพวกนี้ก็กินแซ่บไม่แพ้กัน แม้แต่เต่าที่มีนิสัยขี้อายอย่างเต่าหับเวียดนามที่ไม่ยอมกินอะไรให้เราเห็นบ่อยๆ ยังอดใจไม่ไหวกับตั๊กแตนที่อยู่ตรงหน้า ไม่คลิปลงคลิปลุกแล้วแพ้เสียงในหัวไม่ไหว น้องตัวนี้ชื่อว่าเต่ามะเขือเทศนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเต่ามาตากาลินาต้าตัวนี้คือขี้อายขั้นสุดเลยจ่อปากยังไงก็ไม่กินไม่กินสำหรับตัวนี้ผมก็เลยล้มเลิกความตั้งใจไป คือช่วงนี้เต่าที่บ้านเป็นอะไรกันไม่รู้อะขี้อายกันหลายตัวมากเลยดู จะหลบไปไหนก่อนเอาตั๊กแตนมาให้กิน อีกใจนึงก็เขินอีกใจนึงก็จ้องตั๊กแตนว่าอุ้ยมันน่ากินจังวะ ผมก็เลยต้องทำตัวนิ่งๆเป็นหุ่นไล่กา เพื่อให้น้องเลิกเขินผมแล้วก็กินตั๊กแตนเผลอแป๊บเดียวก็โดนเพื่อนคนข้างๆแย่งแล้วก็เกิดการแย่งขนมกันในห้องเรียน อะไรมันจะแซ่บขนาดนั้นนี่ขนาดไม่มีซอสแม็กกี้นะมานี่มาเอาตัวใหม่ไปไม่ต้องไปแย่งเพื่อนเขาหรอกถือว่าเป็นขนมว่างที่เสริมโปรตีนได้เป็นอย่างดีเลยส่วนตัวนี้คือมองแรงมากอาจจะคิดในใจว่านี่พวกแกเอาตัวอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยอันไหนลองเลียดูหน่อยเอออุ๊ยมันอร่อยอร่อยใช่ไหม <laughs> คราวหลังลองก่อนอย่าเพิ่งมองแรงเจ้าตัวนี้เหมือนเป็น hyperactive คือไม่รู้ว่าเอาอะไรมาให้พุ่งเข้าหาก่อน ส่วนใต้สาหร่ายนี้ก็จะมีเต่ารีฟจำนวนมากซ่อนอยู่ feel แบบเป็นปีศาจใต้น้ำน่ากลัวมาก พวกนี้คือถ้าไม่หย่อนลงไปให้ก็ไม่ขึ้นมากินต้องตามไปเสิร์ฟถึงใต้น้ำจริงๆ บ้านนี้คือเต่าขี้อายเยอะเกิน ถ้าถามว่าใครที่ไม่ขี้อายน่ะหรอนี่เลยสุคาต้าไม่เคยปฏิเสธทุกอย่างที่หย่อนมาตรงหน้า แต่ตั๊กแตนกินไม่ได้นะหนูหนูเกิดมาเพื่อกินหญ้าก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนนะแต่ถ้าจะให้น้องได้รับสารอาหารและวิตามินที่ครบถ้วนเนี่ยก็ต้องเสริมมาสุรีให้น้องด้วย น้องจะได้สุขภาพแข็งแรงและก็ไม่ป่วยง่ายนะส่วนตั๊กแตนน่ะหรอเก็บไว้กินเองดีกว่า เดี๋ยวนี้โลนึงตั้งแพงนะทุกคนทอดกรอบๆนะฉีดซอสแม็กกี้โรยพริกไทยโรยผงนัวไปนิดนึงอู้หูอร่อยเหลือเกินเต่าซ่ามหาปลัยสกรูด